สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพวกเรา A2N Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่หาดเต็มรักนนทบุรีวันนี้ฝนตกนะคะ ทุกคนไม่ร้อนเลยนะ คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ นาวาครับพวกเรา
พวกเรา
A2N Channel
ที่นี่นะคะ หาดเติมรักนะ เป็นทะเลน้ำจืดที่มีเครื่องเล่นนะคะ ที่นี่ห้ามเอาอาหารเข้าห้ามเครื่องดื่มห้ามชูชีพห้ามเสื่อนะ ก็จะมีชูชีพขายให้นะคะ เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เราต้องไปซื้อชูชีพนะคะ ทุกคน เข้าไปเลยที่นี่มีกางเกงขายนะคะ แล้วก็มีอาหารขายด้วยนะ เลี้ยวทางนี้ค่ะลูกไปทางเชือกค่ะ ตอนนี้ 11 โมงนะคะ วันธรรมดา แนะนำมาให้มาวันธรรมดาดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ไม่เราจะได้เป็นคนไม่เยอะ เราก็เลือกนะคะ ว่าเราจะนั่งซุ้มนั่ง ซุ้มไม้ไผ่เช่าแพหรือว่าอะไรนะคะ ชูชีพเด็ก 40 นะคะ แล้วก็ชูชีพผู้ใหญ่ 80 บาท โอเค เช่าต้องใช้บัตรประชาชนด้วยนะคะ เป็นเด็ก 2 ค่ะ ผู้ใหญ่ 1 เบอร์ 1อ่ะ เต็นท์เบอร์ 1 ใช่ใช่ เราเอาซุ้มเบอร์ 1นะคะ เขาก็จะให้ชูชีพเรามา 3 ตัวแบบนี้นะคะ เห็นไหม เราจองเป็น นี่นะ เป็นโต๊ะเหรอ มีโต๊ะนะ แล้วก็มีเป็นซุ้มแบบนี้ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามมีเป็นแพนะคะ ที่นี่อ่ะ มาแล้วนะวะ ที่นี่ต้องใส่เสื้อชูชีพนะ ไม่ใส่ชูชีพเขาไม่ให้ลงนะคะ มา คือถ้าเราจะจองเป็นเก้าอี้อย่างเงี้ยนะคะ ก็มาดูโต๊ะว่าจะเอาเบอร์อะไรนะ เราเอาเบอร์ 1เพราะว่า มันใกล้กับสไลเดอร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ เห็นไหมว่ามีของเล่น ถ้าเราไปเอาแพมันจะไกลมาก แล้วมันทำให้เราต้องเดินมาเล่นสไลเดอร์ไกล พร้อมไหม พร้อม โอเคค่ะ หาดเติมรักปี 2567 อ้าว ยังไม่พอ อ้าว ไปเล่นตรงไหนก่อน สไลเดอร์เลยเหรอ โอเค อันแรกเราจะเริ่มด้วยสไลเดอร์อันสูงนะคะ อัน 1 2 3นี่นะ มี เล็กกลางใหญ่ เอาโอเค อ้าว ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคน คือตอนนี้เฮ้ยมีควันตรงนู้นด้วย อ่ะ อันเล็กก่อนแล้วกัน 1 2 3
คุณแม่ไปก่อนไหมล่ะ
เรามีสไลเดอร์ข้างบนเนี่ยคือมี2อันนะทุกคน คืออันที่มันตรงๆอย่างนี้ กับอันที่มันโค้งๆ คืออันตรงอันเนี้ยมันจะกระโดด มันจะเหินนะทุกคน มันจะเหินตรงปลายอ่ะ อ่ะลองดูคนนี้ก่อน 1 มันจะเหินอย่างนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าเป็นอันนู้นมันจะโค้งๆนะคะ ไปให้ดูอันนู้นกัน อันนี้มันจะโค้งๆนะ เห็นปะ อันนี้มันจะโค้งๆแบบนี้นะ อย่างนี้ เห็นไหม ดาดาจะไปแล้วทุกคน สไลเดอร์อันสูง อันเสียว ลาก่อนดาดาบอกปิ้ว ตัวเขาจะลอยนะทุกคน เขาจะลงนะทุกคน อ้าว ไปแล้วนะ เห็นเท้าไหม เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ขอก่อนอีกแค่ขอก่อนนะเขาป่า มาแล้วมาแล้วสอนเด็ก โอ้ยฝนตกทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นก่อนนะ ฝนตกขึ้นก่อนแล้วขึ้นก่อนขึ้นก่อนฝนตก ฝนตกขึ้นก่อนขึ้นก่อน หลังจากเราเป็นผู้ประสบภัยอยู่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราลงเล่นน้ำแล้วนะฝนก็ยังตกนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าตกเยอะนะ ก็ตกปล่อยๆ คือมันต้องลงน้ำนะทุกคนเพราะว่าข้างบนมันหนาวแล้วฝนตกแล้วลมมันพัดเดี๋ยวเราจะรอถ่ายสไลเดอร์อันนี้นะ นั่นเขาจะลงกันมาหรือยัง นาวาลงมาแล้วนาวาลงมาแล้ว นาวาลงมาแล้ว นาวานาวา นาวานาวาปีนขึ้นมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันแล้วนะนาดานาดาเดี๋ยวเราจะปีนนี้นะภารกิจของเรานะคะ เราจะเล่นทุกอย่าง เล่นทุกอย่างที่เราเห็นตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยคุณแม่จะเป็นคนถ่ายและนาดากับเราจะเป็นคนเล่นนะ อ้าวอันดับแรกเราต้องขึ้นตรงนี้ให้ได้ก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันจะต่อกัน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 อย่างนี้ ต้องขึ้นอันนี้ให้ได้ก่อนเย่ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยนาดาบอกจะว่ายไปแล้วนะทุกคนนาดาเขาไม่กล้าปีนนะคะดู แล้วไม่ใส่แว่นนะ อ้าวว้าวไปแล้วนาวายืนเต้นอยู่ตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวนาวาจะปีนอันนี้นะคุณแม่จะเป็นคนถ่าย อันนี้มันลื่นนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันมีแบบว่าตะไคร่น้ำแล้วทุกคน อ่ะดูอ้าวไปไปว่าไป
ไปยังไงอะ
เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นอันนี้นะแล้วก็สไลเดอร์ลงไปคือจะสไลเดอร์ก็ได้หรือกระโดดก็ได้นะ เอาไปแล้วว่า ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวนาวาจะปีนอันนี้นะ ก็ต้องต่อแถวหน่อยนะทุกคนอันนี้ ได้ไหมเธอ รอลุ้นนาวาไม่ได้นาวาบอกไม่ได้ นาวาบอกไม่ได้ไม่ได้ อันนี้นาวาขึ้นไม่ได้ทุกคนภารกิจไม่ผ่านแขนสั้นแล้วจะทำยังไง เอาไปอันไหนอะอันนู้นเหรอแล้วไปยังไงอะ ไม่มันต้องต่อไปเรื่อยๆไงอ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะขึ้นไปอันนี้นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะลงไปทางนู้นนะ ขึ้นมาได้แล้วทุกคนแต่ว่าเราต้องหาทางลงนะ มันมีคือ กระโดดลงนะทุกคน กระโดดลงอย่างเดียว เรา นี่เห็นไหม มันมีสไลเดอร์ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม มีให้กระโดดลง ใช่ใช่กลัว กับสไลเดอร์อ๋อโอเค มันสไลเดอร์ได้ทุกคนนี่เห็นไหมน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวน้องสไลเดอร์ลงไป อ่ะ สไลเดอร์คือซ้ายขวาเลยนะเห็นไหมคือฝั่งขวา อันนี้กระโดด แล้วก็ฝั่งนี้นะคะทุกคน ลงนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม อุ้ยมันไม่ไหลทุกคน ลงมาแล้วทุกคนลงมาได้แล้ว ไปภารกิจต่อไปทุกคน เรื่องต่อไปนะเราจะมาเล่นอันอื่น โอ้ยคืออันเมื่อกี้อันเนี้ยมันปีนยากนะทุกคน ปีนยากแล้วก็โดดลงมาก็แบบว่าบุ่มเลยนะคือสำลักน้ำได้อ่ะไปต่อ ไปต่อไปต่อทุกคน เห็นไหมถ้ามีคนวิ่งมาเราต้องชะลอนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะล้ม อ้าว ไปทางไหน ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน ไปเลยเลี้ยวเลี้ยว ไปแล้วไปแล้ว เราต้องทรงตัวดีๆนะทุกคนไม่งั้นเราจะล้มนะคะทุกคน ไปเลย ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไป ตรงอันตรงนู้นนะทุกคนคลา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 นได้ไปไม่ได้ ไปเลยไปเลยไปเลย คลานมาได้เดินสิเดินสิเรามาเดินแล้วเรามาเดินแล้ว นี่คุณแม่เป็นคนถ่ายแม่ยังเดินเร็วกว่านะทุกคน
แล้วว่าเดี๋ยวไปกับพี่เลยค่ะพี่ตกลง
อันนี้เขาไม่กล้าเดินทุกคนเขาไถอะ เด็กสองคนนี้ไถเห็นไหมไถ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  เมื่อไหร่ถึงกันเนี่ย อ้าว ที่นี่เขามีเพลงเปิดให้ฟังด้วยนะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะมีวงดนตรีมาเล่นนะคะนาดายังอยู่ที่เดิม อ้าวอ้าว ไป มาได้แค่นี้นะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมคือมันมีหลายอันให้ปีน <laughs> นาวาตก นาวาตกนาวาตกคือตกมันก็ต้องขึ้นมันต้องขึ้นใหม่นะทุกคนมันจะขึ้นยากนิดนึงนะเห็นไหมตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้วนะคะวันนี้วันธรรมดานะคนน้อยดีนะคะทุกคน โอ้ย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  อ้าวอันนี้มันจะไปยากนะเห็นไหมนาวานี่มันไปยากนะแต่เราจะไปสไลเดอร์อันนู้นเห็นไหมมันลื่นๆนะทุกคน ไปไป นาดายังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
ขอลงไป
นาวาปีนขึ้นมาได้แล้วไม่กล้าลงอ่ะนาวา
ว่าขอลงนะ
อ่ะ นาวาลง ไป ลงมาได้แล้ว
ขนาดเราอยู่ข้างล่างยังล้ม
ลงมาได้แล้ว เบาเบาเบาอ่ะโอ้ยเล่นสองคนสบายใจไม่มีใครเล่นด้วยเลยทุกคน ฝนตกแล้วทุกคน อ่ะนาวากระโดดกับพี่ก่อนสิ มันไม่ค่อยตึงนะทุกคนเบาวันนี้ อุ้ยมันขาดมากแล้วอะดูดิ มันขาดมากแล้วทุกคนนาดากระโดดไม่ได้ ไม่รอดทุกคนก็คือลงน้ำดีกว่า ไม่รอดลงน้ำ มาด้วยความทะลักทุลักทุเล เอานี่ขึ้นไหวไหม ไป เดี๋ยวว่าจะขึ้นอันนี้ทุกคนเดี๋ยวต่อแถวแป๊บนึงนาดาเขาไม่ขึ้นนะนาดากระโดดน้ำไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์ต่อ นาวาไปได้แล้วทุกคนเก่งมากช้าช้าช้าๆไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เอาพี่ช่วยทุกคนพี่ช่วย
Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright.
ขึ้นมาได้แล้วนะทุกคน นาวาจะกระโดดลงไปตรงนู้น หนึ่ง สอง สาม
Okay.
เราพักเหนื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นต่อ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะ แดดเปรี้ยงมากทุกคนนี่เห็นปะเห็นแดดไหม เมื่อกี้ตอนที่เรามาฝนมันจะตกใช่ไหมแล้วฝนมันก็ตก แล้วจนมันหยุดแล้วมันก็ร้อนมาก ตอนนี้คือกลับสู่สภาพเดิมของหน้าร้อนนะคะ เห็นปะ มาแล้วมาแล้ว ขึ้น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 อ่ะปีนปีนปีน อ่ะโอ๊ยโอ๊ยขึ้นไม่ได้ทุกคน คือมันก็ขึ้นยากนิดนึงอะนะ นาดามาแล้วนาดามาแล้วนาดามาแล้ว อันนี้นะคะเราได้สองคนนะ ก็คือ เราได้สองคนอย่างนี้ ไม่รอแม่เลย
ไปเลยนะคะ
ไปเลย ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ทุกคนมันก็โค้งๆอะไร ลงแล้ว ไปแล้วนะคะ คลิปนี้หาดเต็มรักปี 2567 นาวาเล่นสไลเดอร์ประมาณ 80 รอบนะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่เล่นสไลเดอร์ประมาณ 80 รอบนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย